มีคนถามว่าวันนี้เนี่ยเอ่อแน่นอนในห้องนั้นเนี่ยมีคนใหม่เยอะนะครับเวลาเราเนี่ยไปนัดหมายกับคนเนี่ยนะพี่หนึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพี่หนึ่งเปิดนัดเนี่ยด้วยเรื่องอะไรเวลาสุขภาพเงินหรือว่าเรื่องอะไร แล้วดูยังไงว่าคนเนี้ยเราควรจะต้องเปิดหัวเรื่องในการนัดด้วยเรื่องประมาณไหน
ข้อหนึ่งก่อนเลยถ้ามีคนมาเปิดใจเราเราคิดว่าเรื่องอะไรเปิดใจเราได้พิมพ์มาหน่อย ง่ายๆเลยกระทบมาที่ชิ่งตัวเราเลยเรื่องเงิน เรื่องเงินเรื่องสุขภาพเรื่องเงินเรื่องสุขภาพ รู้ไหมว่า มนุษย์ ต่อสู้ทั้งชีวิต เรื่อง อิสรภาพ มนุษย์ ต่อสู้ทั้งชีวิตเรื่องอิสรภาพ ที่จะชนะได้โดยที่เขามีโฮปคือความหวัง พี่บอกเลยว่าพี่เปิดทั้งเวลาสุขภาพและการเงิน พิจารณาจากอะไรเหรอพิจารณาจากการที่บางครั้งเราคุยด้วยกันเนี่ย พี่บอกว่ามันเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่ มันเป็นโอกาสที่มันยิ่งใหญ่ เท่ากับพี่พูดลึกกว่านี้บางคนอาจจะไม่เข้าใจคืออย่างนี้มันต้องอย่างนี้ก่อนว่าเราต้องคุยเรื่องตื่นเต้นกับธุรกิจนูสกินว่ามันไม่เหมือนเดิมขอเวลาสักสามสิบนาทีอ่ะอันเนี้ยอันเนี้ยเป็นประโยคง่ายๆที่คนใหม่สามารถทำได้เดี๋ยวพอพูดถึงเรื่องอิสรภาพเรื่องโฮปเดี๋ยวงงอีกนะคือ เราต้องพูดเรื่องตื่นเต้น แม้กระทั่งเคสปัจจุบันที่พี่นั้นๆเนี่ยที่บอกว่าปัจจุบันเนี่ยแม่งมีเรื่องตื่นเต้นมากเลย นูสกินลงบริษัทนูสกินลงแพลตฟอร์มไป หมื่นแปดพัน ล้านเดี๋ยวเราพูดให้ฟังถ้าไม่สนใจไม่เป็นไรคือแม้ไอ้ประโยคหลังเนี่ยฟังเหมือนไม่ค่อยมีค่านะแต่แม่งโคตรมีค่าเลยเพราะว่า มันเหมือนกับเราส่ง protection ไปให้คนฟังว่าถ้าไม่สนใจไม่เป็นไรไอ้คนฟังมันรู้สึกไงป่ะ มันกล้าฟังมันกล้านัดเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะถ้ามันไม่สนใจ ไม่เป็นไร แต่ประเด็นคือมันต้องฟังก่อนไงสักสามสิบนาทีแล้วเราพี่เขียนเชื่อป่ะว่าวันนี้พอพี่เขียน win-win นะตาแม่งแบบโตเป็นไข่ห่านคือจากจากตาไข่นกกระทาเป็นแม่งไข่ห่านเลยไปว่าเฮ้ยมันมีแบบนี้ด้วยเหรอวะในโลกนี้ แต่ถามว่ามันจะเขียนได้คล่องต่อเมื่อไหร่ มันไม่ได้ฝึกกับคนก่อนนะมันฝึกกับตัวเราเองก่อน นะ ตื่นเต้นอ่ะนะสรุปให้ตื่นเต้นธุรกิจนูสกินที่ไม่เหมือนเดิมสักสามสิบนาทีแค่นี้ เปิดประเด็นง่ายๆอย่างนี้เลย นะครับเปิดประเด็นพุ่งหวังง่ายๆอย่างนี้เลย
โหสุดยอดนะครับนะครับก็คือประเด็นที่เปิดก็คือมีเรื่องตื่นเต้นใช่ไหมตื่นเต้นจะเล่าให้ฟังนะฮะก็เหมือนกับส่งข่าวดีมีเรื่องเล่าเข้าประเด็นนัดนะใช่ไหมพี่หนึ่ง
ใช่ครับสรุปวันเวลาสถานที่ทันทีนัดหมายเจอกันอ่า
ประมาณ อ๋อแค่นั้นเลยนะครับก็เรียกว่าทำให้คนเนี่ยสนใจด้วยการที่เหมือนกับว่ามีเรื่องตื่นเต้นก็คือมีข่าวดีอ่ะไปนัดหมายเขานะแล้วไปถึงนั่นเราก็โซโล่ได้เลยนะครับโอเค
ถ้าคำถ้าถ้าคำที่พี่ใช้ประจำสำหรับตัวเองนะเราต้องไปหา keyword ให้ได้พี่บอกว่าอีกหน่อยเนี่ยเราจะไม่ป่วยกันละ อีกหน่อยเราจะสร้างรายได้ข้ามประเทศมีอิสระทางการเงินเพราะว่าเทคโนโลยีของโลกมันก้าวไปไกลมากแล้ว บริษัทเราลงทุน หมื่นแปดพัน ล้านซึ่งในโลกนี้แม่งไม่มีใครทำแบบนี้เราจะมีรายได้จากทั่วโลกอย่างแท้จริงแค่นี้มันก็เป็น question เข้าไปแล้วว่าถ้าฟังก่อน ฟังก่อน ถ้าฟังแล้วก็ไม่ทำอ่ะมันไม่ได้ประเด็นไง เพราะในที่สุดเวลาเราเราบอกเราก็บอกทั้งสินค้าถูกปะเราก็บอกทั้งบริษัทมั่นคงเราก็บอกทั้ง win-win ก็อาจจะซื้อแค่สินค้า แต่วันหนึ่งก็อาจจะกลับมาทำธุรกิจได้ แต่บางคนบางคนเห็นโอกาสธุรกิจก็ทำธุรกิจเลย